สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คุณตาวิถีไทย สิพามาแกงฟักเขียวเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆ มื้อนี้ เอาละเนาะท่านผู้ชมเนาะ แกงฟักเขียว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไป แซ่บๆ ผักใส่เข้าไป นี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ คือเก่า ใส่มะขามเปียกจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ๆ แก้คาว ขามเปียกแก้คาว อย่าเอาส้มหลายคุณตาวิถีไทย เอาจักหน่อย อย่าเอาส้ม นี่ ส้มหลายมันกินบ่ได้เนาะท่านผู้ชม จักหน่อย <laughs> แซ่บๆ มื้อนี้ มีผักอีตู่ได้ นี่ๆ ผักอีตู่แซ่บๆ แกงหมู แล้วก็มีเลือดมันพร้อมใส่เข้าไปเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเวลาที่มันเดือด เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่พวกเนื้อนี่แหละ เอา เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำมันอยากเดือดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เราก็สิใส่พวกเนื้อเข้าไปเลย ใส่เนื้อเข้าไปพอมันเดือดเนาะท่านผู้ชม ใส่เข้าไปเลย แซ่บๆ ใส่เลือดเข้าไปพร้อม เลือดเข้าไปพร้อม แซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไร ก็อร่อยทุกที ขลนได้จักหน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขลนได้จักหน้อย เพราะว่ามันสิ น้ำมันเดือด น้ำมันเดือดแล้ว
ถ้ามันเดือดแล้วไม่มีฟองก็ตักฟองทิ้ง
น้ำมัน
ฟองหมูมันจะขึ้น ทำให้แกง
แซ่บ เดี๋ยวมันเดือดซะก่อน เดี๋ยวเราจะสิมาตักฟองออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆ คือเก่า ตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เดี๋ยวพอมันเดือดมันสุกแล้วเราสิมาใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ แป๊บเดียว เพราะว่ามันเดือดอยู่แล้ว เครื่องปรุงหลักของเรา นี่ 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 ปลาแดกต้องเป็นฝาเหลืองได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันสิเหมาะสำหรับใส่แกง แต่ถ้าเป็นฝาแดงนี่ก็คือใส่ตำบักหุ่ง มันสิออกหวานๆ
วันนั้นหนูใส่ฝาแดงแกงเห็ด
ใส่ฝาแดงมันสิออกหวานๆ หวานเลยแหละ หวานเจี๊ยบเลยแหละ เพราะเขาต้มใส่น้ำตาล
ใส่ไปทำไมมันไม่เค็มสักทีวะ
เขาต้มใส่น้ำตาล แล้วก็มีผงชูรส ผงชูรส นี่ อันนี้น้ำตาล อันนี้ผงชูรส ท่านผู้ชม แซ่บๆ เดี๋ยวให้มันเดือดซะก่อน คุณตาวิถีไทยเนื้อหมูนี่นานเท่าไหร่ถึงจะสุก เอาเป็นว่าหมากฟักอันนี้สุกก็ได้การแหละท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าฟักเราสุกตอนไหนมันอ่อนมันนิ่ม เราก็กินได้เลยเนาะ แล้วก็ปรุง
เหลืองอ่ะ เป็นไทย
ปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ แกงแซ่บๆ เลย คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เอาแบตเตอรี่ก็มาเบิดอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาหยุดไว้สะก่อน เดี๋ยวเวลาเฮาใส่เครื่องปรุงจั่งเฮามาเบิ่งเนาะ มา เดี๋ยวเฮาสิมาใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันดับแรกก็คือตัวนี้ นี่ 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 พระเอกของเรื่องก็คือปลาแดกนะท่านผู้ชมเอ้ย ใส่สองซ้อนเลยปลาแดกนี่นะ บ่แม่นซ้อนดอก ใส่สองจอง ว่าง่ายๆ ไป ว่าเป็นกันเป็นจองเลยแหละนะ <laughs> เสร็จแล้วก็มีผงนัวใส่จักหน้อย ผงนัว นี่ นี่ ผงนัวด้านนี้ ผงนัวแซ่บๆ อย่าใส่หลายผงนัว พอให้ฮู้จักว่าได้ใส่ผงนัว ถ้ามีรสดี ถ้ามีรสดีใส่รสดีจักหน้อยนะ นี่ นี่ ใส่รสดีจักหน้อย นี่ ใส่เข้าไปเลย แซ่บๆ รสดี รสดี ทีนี้ก็มาชิมดูก่อนเนาะท่านผู้ชม ถ้าหากว่ามันยังจืด โอ้ ป่านนี้ยังจืดอยู่ คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า ถ้ามันยังจืดมันบ่นัว เฮาก็จั่งเอาเกลือใส่จักหน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตซิมจักหน้อย คุณตาวิถีไทยว่ามันเค็มพอดีแล้วนะ ปลาแดกสองจอง มีรสดีอีก อันนี้ นี่ นี่ ปิดท้ายรายการ ผักอีตู่ แซ่บๆ ผักอีตู่นี่ แกงนี่ยามใดนี่ โอ้ บิดหูบ่ออกไป ว่าง่ายๆ ผักอีตู่นี่ แกงกบ แกงเขียด แกงไก่ แกงหน่อไม้ แกงหยัง แกงอ่อม เอิ่ม เอิ่ม อย่างเงี้ย เอาได้เบิดเนาะ เพิ่ม ได้การนะ
พ่อเอากี่ลูกเนี่ย
เฮ้ย ของเราสอง ของเด็กสอง แซ่บๆ มื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไร ก็อร่อยทุกที คุณตาวิถีไทยพวกเนื้อพวกอะไรนี่ไม่เท่าไหร่หรอก อยากได้แต่ฟักเขียวนี่แหละ มันแซ่บๆ เพิ่นว่า นี่ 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 ฟักเขียวมันแซ่บท่านผู้ชมเอ้ย นี่ เอาผักอีตู่ใส่พร้อม นี่ เอา มา มากินข้าวแลงนำกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาสิทอดไข่อีกเมนูหนึ่ง แต่ว่าไข่นี่สิบ่ได้รีวิว แต่ว่ามันต้องเป็นคู่กันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา มากินข้าวแลงนำกันครับท่านผู้ชม แซ่บคือเก่ามื้อนี้